สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Domi Chanel สอง นะคะ วันนี้โดมี่ก็จะมาเล่นเกม Roblox Map Brookhaven กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีคนขอโดมี่มาว่าให้สอนหาตู้เซฟในบ้านหลังนี้ก็คือบ้านหลังที่เป็นเบเกอรี่นะคะ วันนี้โดมี่ก็จะมาทำตามคำขอนะคะ ใครอยากขออะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ โดนัทอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็เข้าบ้านนางนะคะ แล้วก็ขึ้นบันไดสำหรับคนที่รู้แล้วก็ ก็ดูได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ ก็ดูคลิปโดนัทได้เลยนะคะ ใครที่ดูแล้วก็คือดูได้นะคะ แต่ แต่ว่าแต่ว่านะคะ โอเคนะคะ ตู้เซฟก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ กดไปเลยนะคะ นี่ค่ะใครอยากให้โดนัทสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ โดนัทอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ปัง อะค่ะ ก็โดนัทก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โดนัทด้วยนะคะ บ๊ายบายนะ จุ๊มมั่ว